กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนะครับของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ เป็นฝั่งแดงครับลำน้ำโขงครับเจอกับยอดสนั่นครับ คู่นี้เปิดมาในยกที่3นะครับยอดสนั่นนะครับฝั่งน้ำเงินต่ออยู่2ช่วงตัวได้ครับ เห็นว่าน้ำเงินนี่ยอดสนั่นนี่มาขาด 1.7 ได้มั้งครับ ต้องมาดูครับว่ามีผลหรือเปล่านะ ไปครับลำน้ำโขง ต่อยล่างครับแทงสวนไปครับแลกกันไปคนละที ไปครับ ยังไม่ตีครับ กดคอไว้ครับ ยอดสนั่นก็ขวางหน้าไว้ มีศอกครับเข่าสวนไปครับยอดสนั่น แทงขวาไปทีไป แล้วมีเจาะล่างครับ น้ำโขง โอ้เราน้ำโขงนี่ดูหนาดูใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เจาะล่างไว้ครับ มีต่อยลำตัวเหมือนกันครับยอดสนั่น โอ้โห เจอไปบนแข้งไว้โอ้โดนหมัดเหมือนกันครับ ออกไปครับเราน้ำโขง ต่อยหมัดตรงไว้ หมดยกที่3ครับ มาชมกันต่อครับผมในยกที่4นะ มาดูครับลำน้ำโขงต้อง ออกให้เยอะกว่านี้ครับ พยายามต่อยหมัดครับ หมัดกับแข้งแรกไปเด้ ไปไปครับ เดี๋ยวไปครับต่อยหมัด นี่ยอดสนั่นก็ตีอย่างเดียวจับใน ตี เข้าในไม่ตีเลยครับลำน้ำโขง ดูครับ โดนเขาคีบกดคอไว้ ตี ตี ทางขวาไป ตีไปครับทางขวา ลำน้ำโขงไม่ออกเลยครับอาวุธ ครับเข้าไหนก็ตายเลยครับลำน้ำโขง โอ้มีแผลแตกแล้วครับ ไอ้เดินใส่ไปดิ ในสู้ไม่ได้ทำไมไม่ออกมาสู้นอก เผลอตีเข่าทำไมอ่ะ ไปลำน้ำโขงโอ้ออกแล้วโอ้ย ไปเดินต่อลำน้ำโขงนี่ยอดสนั่นล็อกไว้เลยครับ หมดยกที่ 4ครับ เอาละครับมาชมต่อในยกสุดท้ายครับโอ้สรุปมาชิงดำกันครับในยกนี้ครับ โอ้เลทราคามาเสมอแดงครับลงมา กลายมาชิงดำยกสุดท้ายเฉยเลยครับ ใส่ไปเลยไม่ต้องรอแล้ว โอ้ยอดสนั่นมีแผลแตกด้วยครับ โอ้ยโดนหมัดสวนคืนครับยอดสนั่นยอดสนั่น ล็อกไว้ครับ ลำน้ำโขง โอ้กลับกลายเป็นลำน้ำโขงครับช่วงท้ายทำได้ดีกว่านะมีศอกด้วย ตี ตี เดินต่อลำน้ำโขง เหลืออะไรใส่ให้หมดแข้งซ้ายไปสวนขึ้นจับในว่าไงตี ไปครับเดินให้สุดไปเลยไป ต่อยหมัดไว้ต่อยหมัดไว้ โอ้ยอดสนั่นล็อกไว้ครับ ไปครับเดินต่อยหมัด สไตล์เดิม ดูเหมือนจะมั่นใจครับลำน้ำโขง โอ้แตกเยอะเหมือนกันนะครับยอดสนั่น โอ้โดนหมัดอีกแล้ว โอ้เป็นช่วงใจท้ายนะ อีก20 วิเท่านั้นครับ ต่างฝ่ายดูต่างมั่นใจทั้งคู่ครับ แต่ช่วงท้ายๆเป็นลำน้ำโขงครับออกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ ไม่รู้ว่าตลอดที่ทำมาจะพอหรือเปล่านะสำหรับยอดสนั่นนะ โอ้หมดยกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือกันครับ ได้รู้กันครับ ต้นหรือจะปลายครับ กรรมการสุดท้ายครับโอ้โหชูมือให้แดงเฉยเลยครับ โอ้ช่วงต้นๆนี่เป็นรองเยอะเลยครับลำน้ำโขงแต่ก็พลิกเอาชนะในช่วงยกสุดท้ายครับ เป็นลำน้ำโขงครับพลิกเอาชนะคะแนน ยอดสนั่นไปได้ครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ